มันดัง
สวัสดีค่ะวันนี้จะกลับมาอีกแล้วนะคะวันนี้มายมาที่บ้านนะคะกลับบ้านที่ตำบลม่อนปิ่นนะคะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าบ้านมายอยู่ที่บ้านสวนชานะคะตำบลม่อนปิ่นค่ะตอนนี้วันวันนี้วันที่ไหนนะวันที่สิบสามเมษายนนะคะเป็นวันสงกรานต์ค่ะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ระหว่างข้างทางนะคะสองข้างทางเลยเขาเล่นน้ำกันแบบโอ้โห หนักมากโอ้สุดยอด นี่ อันนี้เขาไม่ต้องเสียค่าน้ำใช่ไหมเนี่ย <laughs> ดูน้ำ โซนโซนตรงนี้เขาเสียค่าน้ำแค่ถังละยี่สิบบาทเองนะเวลาเขาซื้อน้ำกันอะแต่ว่าแถวกรุงเทพนี่แบบโอ้โหพันสองพันนะที่นี่เขาเติมกันยี่สิบบาท <laughs> ไม่สู้ค่ะ ไม่สู้ค่ะพี่น้องเจ้าใต้กูก่อนนะคะมาในน้องมาเตมาเหลอันอะไรก็มาเหลบ้านเกิดเอ้ยแต่ว่าบ้านเกิดก็ก็ไรนะพ่ออยู่มาตั้งแต่เด็กๆอะเนาะเอออ่ามามาเหลอันบ้านเกิดในขนมเป็นวันสงกรานต์ไหนมาดำหัวแม่ในเนาะแม่เท่า แม่แม่แม่น้องนี่แหละ <laughs> แม่เท่า แม่ไปเท่าเตอร์นะมามาดำหัวแม่เนี่ยกันแล้วก็มามาหาร้านมาหาร้านอ่อนเนี่ยค่ะเนาะ ร้านเมื่อกี้มาที่พูดไปนะคะก็คือเป็นภาษาบ้านมาเองนะเป็นภาษาไทยใหญ่นะ <laughs> หลายๆคนไม่รู้ใช่ไหมว่ามาเป็นคนไทยใหญ่อะจริงๆมาเป็นคนไทยใหญ่นะคะทุกคนค่ะเป็นคนไทยใหญ่ตั้งแต่กำเนิดเลยพ่อแม่ไทยใหญ่หมดเลยนะคะไม่ได้เป็นลูกผสมอะไรทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าถ้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดเออที่ถ้ามาใช้อยู่ที่จริงๆอ่ะมาจะพูดภาษาไทยซะส่วนใหญ่นะคะคนก็เลยบางคนจะไม่ค่อยรู้นะคะก็ประโยคที่มายพูดเมื่อกี้นะคะมายก็บอกว่าเออมายมาที่ฝางนะคะก็คือเป็นเป็นบ้านเกิดมายนั่นแหละแต่ว่า ถามว่าเป็นบ้านเกิดจริงๆไหมโตที่นี่ตั้งแต่เด็กๆเลยแต่จำจำความได้นะคะก็คือก็นับเป็นบ้านเกิดละกันเนาะแล้วก็มาหาแม่นะคะมาหาแม่ของมายเองแล้วก็มาหาหลานน้อยนะคะซึ่งเป็นลูกของน้องสาวที่เพิ่งคลอดตอนนี้ก็เดือนกว่าๆแล้วนะคะดีใจจะได้ไปหาน้องอาชิแล้วนะ ก็บอกว่าจะเป็นไทยประมาณว่าพูดอ่ะจะพูดแบบไม่ค่อยชัดเหมือนกับไทยใหญ่จ๋าเลยแต่ว่าจะพูดแบบรวมๆกันเลยอะไรเงี้ยไทยผสมเมืองมั่งผสมไทยใหญ่อะไรเงี้ยค่ะมันจะแบบภาษามันจะปนๆกันนะคะถ้าฟังไม่ไม่รื่นหู <laughs> อย่างไงก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าไม่ได้พูดแบบไม่ได้พูดเก่งขนาดนั้นเนาะ ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นบ้านบ้านน้องสาวนะ มาหาหลานน้อยมีใครอยู่หรือเปล่าเอาของ โอ้เต็มเลยค่ะรอบนี้ทั้งขนตุ๊กตาขนของกินขนมมาให้เด็กๆในวันนี้เยอะมาก อ่ะ คือตอนนี้เราเราใส่ของบนเอ่อ เค เค Roof Rack นะคะ เป็นที่ใส่ของจะบอกว่าใส่ของได้เยอะมาก คือตุ๊กตาประมาณร้อยกว่าตัว <laughs> ที่อยู่ในนี้นะคะ บอกเลยว่า เค เค Roof Rack เอาอยู่ แล้วก็ยังมีที่ว่างให้ใส่อีกเยอะมากๆเลยทุกคน บอกเลยว่าโคตรเจ๋งอะไปซื้อนะ เป็นความเชื่อแล้วกันเนาะความเชื่อนะคะของทางบ้าน เวลาแบบมีเด็กที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ ต้องปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก่อนจะมาเจอน้องน้อย
อันนี้เป็นน้ำมนต์นะครับจากวัดนะครับ ก็มาไว้หน้าบ้าน เห็นน้องเขาบอกว่า เดินทางไกลมาแล้วนะครับ เอาน้ำมนต์ ประพรมรถซะหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้น้องบอย พ่อของน้องอาชิ สามีของน้องน้องเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> น้องเมีย น้องภรรยานั่นเองนะครับ นี่เราก็จะทำแบบนี้เวลามีญาติญาติเดินทางมานะครับ
อะไรอะคิดหนักเลยมาดูสิ
โอ้ ยคิดหนักนี่น้องอาชีนะคะเดือนกว่าๆนี่ อุ๊ยทำไมชอบทำท่าอย่างเงี้ย <laughs> เครียดเหรอ คือน้องสาวของน้องไมค์เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ ชื่อน้องอะไรคะ
น้องพีพีค่ะ
อ่าชื่อน้องพีพีนะคะ อันนี้คือน้องอาชีเนี่ย
น้องอาชีค่ะ
เพิ่งได้เจอเพราะว่าตอนที่น้องคลอดอ่ะเราเราไม่ได้มาเราไปอะไรนะเราไประยองเนาะ เราไประยองแล้วก็เนี่ยเพิ่งจะได้มีเวลามา
ว้ายตุ๊กตามาให้ ตุ๊กตาเน่าหนู
โอ้มีชื่อด้วยเหรอ
โอ๊ย ตัวเธอเท่ากันเลย โอ
เออ้ โอ้ยเครียดเครียดเครียด
โอ้ยเครียดร้อนตื่น ตื่นสิ เขาบอกว่าเด็กอ่ะจะตัวหอมมากๆเลยนะ
ตอนตอนแรกเกิด สองสามวันแบบมีแต่คนอยากกินนะ
หอมเนาะ ลอง
<laughs> พอหลังๆมานมแม่มันเข้าปากว่ามันฟูเลยทีนมบูด
ดูดนิ้วน้ำลายเต็มเลย
โอ้โอ้ นั่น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  ของแท้ ของแท้ครับทุกคน คือตื่นแล้ว เดี๋ยวกินแล้วก็จะนอนต่อ เมื่อกี้น้องร้องไห้รู้สึกใจไม่ดีนะคะ หนึ่ง อีปุ๊
กินเสร็จก็นอน
อ่ะทุกคนค่ะตอนนี้มาอยู่ที่น้ำรูแล้วนะคะ จะมาเล่นน้ำเพราะว่าตอนนี้แม่พี่ชายพี่สาวหลาน <laughs> ทุกคนมาอยู่กันที่น้ำรูแล้วนะทำวันนี้ทำอะไรกินนะไส้ย่างนะเมื่อกี้บอกว่าเตรียมกับข้าวร้อนแล้วนะคะ มีส้มตำมีไส้ย่างเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วันนี้เอากับข้าวมาเองอุ้ยฝุ่น คือที่น้ำรูเนี่ยเขาเป็นอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะคะทุกคนนะ นี่เลยค่ะ น้ำรูนะคะเป็นน้ำออกรูน้ำที่เนี่ย ชาวชาวบ้านของบ้านสวนชานะคะ ก็คือจะใช้น้ำได้ฟรีเลย ไม่เสียค่าน้ำนะจะบอกก่อน เอาอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะ อยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
นะครับอันนี้ปิดห้าโมงนะครับ
อ๋อเจ้า
ห้ามเลี้ยวซ้ายนะครับ
แม่อยู่ไหนวะ ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว เจอแล้วเราเจอแล้วรถไปจอดรถก่อน แต่ตอนนี้มาอยู่ที่น้ำรูเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือหลานชื่ออะไรครับ
เมธาสิทธิ์
เมธาสิทธิ์หรือว่าน้องต้นต้นนะคะน้องต้นต้นนะคะวันนี้มารับน้ำใหม่
หน้าคล้ายๆกันเลยเนาะ
เหมือนไหม แหน น้องต้นจะเล่นห่วงยางเหรอครับ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวไปเล่นน้ำ
โอเคครับเดี๋ยวน้ำไม้ไปเล่นด้วยนะคะที่เนี่ยมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะช่วงสงกรานต์คนจะเยอะมากนะคะมีทั้งแบบเออชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็ ชาวบ้านต่างต่างที่นะคะก็จะมาเล่นน้ำที่นี่เพราะว่าน้ำมันเย็นแล้วก็ร่มร่มรื่นมากๆเลยค่ะสามารถออกมานั่งกินอาหารกันอะไรเงี้ยตามจุดต่างๆตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วตรงกลางเดี๋ยวจะพาไปดูมันจะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่นะคะซึ่งสามารถลงไปเล่นน้ำได้อันเนี้ยมายเล่นมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กแล้วอ่ะเพราะคนบ้านเกิดใช่ไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูนะน้ำใสมาก ตอนนี้เรา เราจะดักทุกคนเลยที่มาตรงนี้นะคะใครมาแถวนี้คือไม่ ไม่ผ่าน
ยิงเลย
ขอยืม
เอาขอยืม เอาไปฉีดตรงข้างๆดีกว่า
อันนี้เป็นหลานรักของน้าสมัยเองนะคะรักอาชีพด้วยแล้วก็รักต้นต้นด้วย
โอเคค่ะจริงๆอ่ะมาเอาตุ๊กตามาให้เด็กๆแถวบ้านนะคะแต่ว่าวันนี้เห็นเด็กเยอะมากแถวเนี้ยจะเอามาแจกทั้งหมดเลย <laughs> แล้วจะขึ้นไปบนดอยด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ไปละ มาตุ๊กตามาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวไปแจกเด็กๆกันค่ะทุกคน นี่เลยค่ะตุ๊กตาที่เราจะไปให้เด็กๆกันนะคะ
แจกยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวไม้ก็แจกเลยคนละตัวไม่เพราะว่าถ้าประกาศนะไม่ไม่พอ <laughs> เด็กเยอะมาก ใครผ่านมาทางนี้มาเอาตุ๊กตาได้นะคะ
อันนี้เอาไปให้ลูกสาวค่ะ
อ๋อ
ฮะลูกสาวคนไหน
ลูกสาว ฮะ
ลูกสาวคนไหน
เอ่อ ไม่เสียว มีลูกสาวอีกเหรอ มีค่ะ มีลูกสาว
มาเลือกอะไรมาเลือก
เอาแบบไหนลูก เลือกเอาจะเอาตัวไหนจะเอาตัวนี้หรือตัวไหน เอาตัวนี้อ่าไป
นู้นอยู่บน เอาละไหมลูกเอาไหมเอาเรื่องไหน
อ่านี่นี่นี่มานี่เอาตัวไหนคะ เลือกเอาเอาตัวไหน
อ่ะเรียกเลย เรียกเลยลูกเอาเลย
ชอบหมาหรือเอาตัวไหนลูก
อ่ะน้องชอบอันไหนคะ ชอบอันไหนเอาเรียกได้เลย
เอาให้เลือกก่อนให้เลือกก่อน
อ๋อ เอาไปเลย
เพราะว่าตัวใหญ่
เอามาเรียกเลยค่ะลูกเอาเรียกเลยลูก
เอาตัวไหน
ชอบอันไหนชอบไหน
ไม่คนละตัวค่ะอันนี้มีเจ้าของแล้วลูก
อ๋อ ไอ้เจ้าของ
อันนี้มีเจ้าของแล้วครับ เอาตัวไหนเอาตัวนี้อ่าไป
อ่ะ
อันนี้เอาตัวไหน
เร็ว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 ตุ๊กตาตุ๊กตาหมดแล้วหมดเลยนี่น้องหมาเหรออุ้ย
อ่า ไปเลยค่ะ
เอาไหนคะ โอเค
อ๋อน้องนั้นเลยสองตัวล่ะ
ฮะได้สองอัน
อ๋ออำใจอ๋อของน้องนั้นอยู่
เออมาให้น้องอ่ะถ่ายรูป
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไม่ยิ้มเลยอ่ะสองนิ้วสองนิ้วไหนอ่ะสองนิ้วโอเค ค่ะตอนนี้มายก็อยู่กับครอบครัวนะคะวันนี้เอาส้มตำหรือว่าเออแล้วก็หมูย่างนะคะทุกคนเห็นถังไหม อันนี้เอาถังมาจากบ้านนะคะมาย่างหมูย่างไก่เองนะคะก็คือแบบไม่ต้องซื้ออะมาถึงก็ค่าเช่าอะไรก็ไม่มีคือเตรียมมาเองหมดทุกอย่างเลยนะคะก็ถือว่า มีความสุขอะเออทุกคนเห็นไหมครอบครัวแต่ละครอบครัวก็มากันเยอะมาต่างแบบต่างบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างจังหวัดก็มานะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่แบบมาตั้งใจจะเอาตุ๊กตาเนี่ยมาให้แบบน้องๆทุกคนที่มาที่นี่ให้ไปแบบอาจอาจจะไม่ครบนะคะเพราะว่าก็ <laughs> มีแบบไม่ได้เยอะมากนะคะก็แบบว่าตามตามที่กำลังเราไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นของสะสมมั่งของให้ของขวัญวันเกิดมั่งอะไรอย่างเงี้ยซื้อเองมั่งนะคะก็มาแจกเพราะว่าของเราที่แบบไม่ได้ใช้แล้วก็มาแบ่งปันกับน้องมันก็แบบว่าถ้าเกิดมีโอกาสนะใครเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามีของที่ไม่ได้ใช้หรือว่าของที่แบบเราไม่จำเป็นจริงๆอ่ะก็สามารถที่จะเอามาบริจาคให้กับน้องๆได้คนที่แบบว่าเขาไม่มีจริงๆอ่ะอืมอย่างตุ๊กตามันก็แบบเนี่ยทุกคนเห็นแบบนี้มันไม่มีค่าแต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีค่าสำหรับเด็กๆที่แบบเขาไม่มีโอกาสนะคะอาราบะโอเค อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า หญ้าใช่ไหมเขาเรียกว่าหญ้าคานะทุกคนที่มันอยู่ตามถนนนะอันนี้เขาก็เก็บมา แล้วเขาขายราคาหนึ่งบาทตั้งแต่สมัยมาอยู่ป หก <laughs> ไม่ขึ้นราคาได้นะอันละบาทนั่นเนี่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอุดหนุนคุณแม่เขานะเขาแบบเดินลงมาเดินลงมาเหรอคะอ๋อปากคาใช่ไหม อ๋ออยู่ปากคาเนาะ อันนี้เขาเดินเท้าลงมาโอ้กี่กิโลเนี่ย <laughs> ยาวมาก ถือว่าเป็นงานดีนะเขาเตรียมทำสีเองด้วย สวยไหมอืมงานงานฝีมือนะคะ
อาบน้ำแล้วเหรอครับนี่
อาบน้ำแล้วค่ะแต่งตัวหล่อๆแล้วครับผม อาชีจะไปดูป้าป้าเต้นแล้วเหรอ อาชีจะไปดูป้าป้าเต้นนะ เออน้องคีเออร์นี่วะแน่ อาชีคีเออร์กันเลยอันนั้นนั่นนั่นนั่น อย่าลงให้อย่าลงให้เออเดี๋ยว อ๋ออาชีชอบอย่างนี้
เป็นวันสงกรานต์วันแรกนะคะแต่ว่าคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ช่วงนี้ช่วงเย็นก็เป็นช่วงที่แบบว่าทุกคนรีแลกซ์เล่นน้ำกันอะไรเงี้ยหกโมงแล้วค่ะยังสาดกันอยู่นะคะน่าจะยันค่ำอ่ะ <laughs> พรุ่งนี้ก็มาดูกันว่า พรุ่งนี้คนน่าจะเยอะกว่านี้นะวันที่สิบสี่นะคะสิบสี่วันสงกรานต์คนน่าจะเยอะกว่านี้นะติดตามกันไว้ค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวมาจะพาไปดูว่าเขาเล่นแถวเนี้ยเขาเล่นกันน้ำเป็นยังไงกันบ้างนะพรุ่งนี้มาติดตามกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สองของวันสงกรานต์ที่มายกลับบ้านมาแล้วนะคะวันนี้จะไปเที่ยวกันไปที่ฝางข้างล่างนะคะไปในเมืองค่ะไปขับรถเงี้ยค่ะแล้วก็มีน้ำใส่ข้างหลังกระบะไปเล่นกันไปสาดกันนะสนุกมากๆเดี๋ยวไปดูกันนะคะวันนี้ก็หาธีม กางเกงช้างรองเท้าแตะนะคะแล้วก็เสื้อแขนยาวเพราะว่าเราต้องเล่นน้ำประมาณนี้เลยหมวกพร้อม <laughs> ถักเปีย แบ๊วไหม มากเนี่ยเม่นมาก
เดี๋ยวไปยืน
ย้ำอ่ะ และตอนนี้มายมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะอยู่ที่ลานพระธาตุสบฝางนะคะซึ่งเป็นเออเขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำสายแม่น้ำกกนะคะก็จะมีพวกร้านอาหารต่างๆนะคะมาคอยให้บริการกับนักท่องเที่ยวอุ้ยคนเยอะมากเลยนะอันนี้เป็นครั้งแรกที่มายมาที่นี่นะคะลานพระธาตุสบฝางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคนนะ ที่นี่นะคะก็เขาจะมีเป็นแบบแพเป็นที่นั่งนะคะที่ให้นักท่องเที่ยวอ่ะมานั่งกินกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถซื้ออาหารจากข้างนอกหรือไม่ก็เออซื้อจากที่ร้านเขาเลยก็ได้เหมือนกันนะมีอาหารค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะทุกคนค่ะตอนกลางคืนเนี่ยเมื่อกี้ถามถามพี่เจ้าของเขาบอกว่ากลางคืนจะมีดนตรีนะคะแล้วก็มีพวกกิจกรรมให้เล่นเหมือนกันนะคะกลางคืนก็มีเหมือนกันค่ะใครที่จะมาเที่ยวก็มาได้นะคะตอนนี้เราก็กำลังเดินหากันอยู่ว่าเราจะไปนั่งที่ไหนกันดีนะ <laughs> อ่ะ ได้ยัง คนเยอะจริงๆค่ะ <laughs> ไม่รู้ไปที่นั่งที่ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาก่อน พี่พี่ต้องนั่งสองวงไอ้แกพี่มากันแบบเยอะอะ <laughs> เนาะเนาะเอาน้ำแข็งหนึ่งค่ะ เอาเฟรนช์ฟรายไหม อันนี้เป็นนกแก้วพันธุ์อะไรนะพันธุ์ โรเบิร์ต เลิฟเบิร์ด พันธุ์เลิฟเบิร์ด <laughs> ใช่เปล่าวะ ชื่อน้องตาต้าครับ ตอนนี้เรากำลังฝึกให้น้องพูดอยู่นะคะอ่ะพูดนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องพูดได้ค่ะ สวัสดีครับ เดือนเออเดือนกว่าๆเอง พ่ออยู่ไหนพ่อแม่ พ่ออยู่นู่น นะบินไปหาพ่อสิ บินไปหาพ่อพ่อได้ไหม ตอนนี้เราก็ได้สั่งอาหารมากินกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันที่บ้านที่บนดอยนะคะทุกคนนะเดี๋ยวไปเจอกันที่บนดอยเลยนะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่บนดอยนะคะ อันนี้คือเราเปิดกล้องที่นี่เลยนะเป็นบ้านเราเองค่ะตรงนี้เราอยู่มาตั้งแต่สมัย นู่นเลย ตั้งแต่นู่นอะตั้งแต่เด็กเลย <laughs> จนถึงตอนนี้ เอ้ย กำลังเก็บอะไรนะเขา
ยอดมะขามอ่อน
เอ่ออันนี้กำกำไต้บนหอยอดหมักคามอ่อนเนี่ยค่ะเนาะ <laughs> ยอดหมักแก้งเนี่ยว่ะ
ยอดมะแก้ง คนไทยเรียกยอดมะขามอ่อน
ใช่ มันนะคะเดี๋ยวมายำเนี่ยค่ะเนาะ วันนี้จะทำเป็นเมนูยำ
ยำยอดมะขาม
ยำยอดมะขามเนี่ยค่ะอร่อยมากเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรลับของทางบ้านของเราด้วยนะคะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยใครถ้าแบบว่าที่บ้านใครมีแบบมะขามอะไรเงี้ยค่ะถ้ายอดมันออกมันนะ เก็บแล้วไปยำได้เลยอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูว่าเราเก็บไปประมาณไหนละเดี๋ยวนึงนะ อันนี้นะ
ไม่ได้ตกพื้น
เห็นไหมอันนี้คือกินกันทั้งบ้านเลยนะคะเดี๋ยวไปดูว่าวิธีทำทำยังไงให้ออกมาอร่อยวิวที่มาอยู่ตรงนี้นะคะเป็นวิวข้างหลังทุกคนเห็นไหม เป็นวิวสวนส้มนะคะอยู่ข้างหลังบ้านเราเลยสวยมาก ภูเขาเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็เวลากลางคืนเนี่ยค่ะมันจะเห็นตรงไฟตรงในเมืองค่ะจะเห็นไฟในเมืองด้วยนะคะวิวจากบ้านเราสวย อืม
แต่ตอนนี้ช่วงนี้จะเป็นหมอกควันหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ จริงๆภูเขาตรงนั้นอ่ะมันจะชัดมากๆเลยนะคะสองหนึ่งสองสามสามลูก แต่ว่าตอนนี้มันมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะว่ารสชาติที่แบบมันยังไม่ได้ปรุงนะคะเป็นแบบไหนยอดอ่อน
เปรี้ยว เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว ฝาดอืม แซ่บ
อะไร
อยากได้น้ำจิ้มเกลือมากวันนี้
มือ
อ๋ออันนี้ก็เฮาก็เตยาวค่ะ <laughs> กำเดกะเฮ็ดอันหยังก็ยำส้มแกงเนี่ยว่ะ กำไตห่อยำส้มแกง กำ
สะสมแกงอ๋อ
เออ
เออสะสมแกง
<laughs> เห็นไหมเวลาพูดจริงๆอะมันพูดไม่ได้ไง เดกะซาส้มแกงเนี่ยค่ะ แล้วก็อันดีไอ้หยังก็กำเตกะถ่ายปันเตว่าวิธีทำในเป็นใส่หยังพองไหนเนาะ
วิวิธีเฮ็ดแต่ละแต่ละเมืองแต่ละคนเหมือนกันน่ะแต่ว่าครอบครัวของเราจะกินแบบ
อร่อย แมน
สบายสบายวัตถุดิบ
เป็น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 อาหารที่แบบว่าป้อมาเฮือนต้องไรกิน ถ้าเกิดว่ามันไหว้ก่อนนะ
เออ
<laughs> ถ้ามันไหว้นะอ๋ออันนี้คือแก่
เออมันติดด้วยเนี่ยแก่
เนี่ยถ้าภายเตเฮ็ดเนี่ยก็ประมาณไหนมันต้องเก็บนะมันมันแก่แล้วอะ
อ้อ
มันแก่แล้วอะกินไรนะคะเนาะ โอเคเอาไปให้นะ แสมไรนี่หรอ
แซมไล่
เอาตรงไปอ่ะ อันในเฮ็ดแกงผักเขียวเขาอ๋อ <laughs> เป็นแบบเมนูตีเวลามาเฮือนตรงไรกินตลอดเลย ก็จะมีผักปักผักน้อย แล้วก็เห็บนะคะเห็บอย่างก็ไรตีมี่นะคะแล้วก็ที่ขาดแล้วก็คืออิ่มคิม ภาภาษาไทยเป็นคำว่าใบแมงลัก นะคะภาษาไทยก็ว่าเอ่อไวอิมคิมนะคะหอมมาก เอาไว้ใส่ผักปักผักน้อย แล้วก็มีหมักโถเนาะหมักโถยาวฝักทองอ่าเตเตเฮ็ดอะไรอย่างก็เฮ็ดนำมัน อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะน้ำพริกเป็นน้ำพริกของแกงผักเขียวนะคะอ่ะอ่ะพี่ถ้วยอันนี้มีอย่างพองก็น้ำพริกอ่ะ
เออมีกระเทียมแล้วก็หอมแดงพริกถั่วเน่าถั่วเน่าประมาณสองแผ่น
อ่า อ๋อ ก็คือของปรุงแบบนี้กันนะง่ายๆเลย
อ่าใช่แล้วก็เกลือชูรสปรุงตามใจชอบ อ่า
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเครื่องปรุงของยำเนี่ยก็
แล้วก็เขา อ่า อันนี้เขาจะมีการใส่ปลาจ้มอันนี้เดี๋ยวจะใส่กลางออกก่อน
สาสมแกง อ่า ใส่ปลาในแกงผักเขียวเนี่ยมันแหละ
อ่า อ่าส่วนอันนี้คือเครื่องที่จะยำสมสมแกง
อ๋อหรือว่าซาส้มแกงเนาะคนไทย
อ่าซาสมแกง
อ่าเนี่ยเครื่องปรุงแบบมีแบบนิดเดียวเลยแต่ว่าอร่อยมากนะคะที่เราไปเก็บกันเมื่อกี้เลยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อันดับแรกต้องไปอันนี้ก่อน
จะพูดไหม ว่า
ตอนนี้เราต้มน้ำแล้ว
อันเนี้ย
พอน้ำเดือดปุ๊บก็ใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ
อันเนี้ย ใส่ถั่วเน่าลงไปก่อน
ฮะ ฟองมาปั๊บเหมือนกันเลย
ฟองเลยอ่ะ
พอ
ตอนนี้เราก็ใส่ผักอันนี้เลย
เอาหลุดไอ้ตัวปืนจอกเลยเนี่ยปืนอะไรวะในในกำไต
อันนี้มันเปื่อยช้าเราต้องใส่ก่อน พอผักอันนี้เริ่มเปื่อยแล้วเราก็ค่อยตามทีหลัง นี่ฝั่งแกงผักเขียว
เดี๋ยวจะใส่ไปเลยเนาะมีหอมแดงนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ใส่ไปหมดเลย อันนี้พี่สาวเตรียมไว้ให้ละดูส้มเลยค่ะเนาะอ๋อแล้วแต่บ้านเนาะ
ก็เออแล้วแต่บ้าน
แล้วก็อันนี้ก็จะมีอะไรอย่างก็ถั่วลิ้นเอ่อ
แคบหมู
แคบหมู แล้วก็ถั่วเน่า
ถั่วเน่า อ่ะ
เนาะใส่ลงไปเลย
อืมไอ้หาเนาะแบบถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยๆไปก่อนอ่ะไม่เผ็ด
อ่ะ อ่ะ
ค่อยๆใส่ก่อนเอ่อแคบหมูมันมีเค็มอยู่แล้วใส่เยอะทันทีเดี๋ยวมันแกมเลยคือน้ำมันพืชนะคะ
อ๋อ น้ำมัน ยี่ห้อไหนก็ได้
ยี่ห้อไหนก็ได้อ่ะ
อ่าน้ำมันพืช
ขยำ
ขยำด้วยเนาะ
อ่าอย่าเพิ่งขยำแรงเกินขยำให้มันคลุกเข้าเข้ากันก่อนอันเดี๋ยวมันจะช้ำคลุกเข้าให้เข้ากันเอาสองถุงไหมสองข้างไหมแบบนี้
อ๋อ อืม
ได้เนาะข้างเดียวได้เนาะ
ได้ได้แล้วแต่อือหือความน่ากิน
เอาให้เข้าเข้ากันนะ
เอาคั่วเหรออ่ะเรียบร้อย
ตั้งถุงอืมเขี่ยเขี่ยน้ำมันให้หน่อย
ฝนตก
อันนี้แกงผักเขียวอร่อยมาก
แม่ไปกินอ่ะ
กินสักปะสักเปียแล้วมันตันหิวป่นไหนก็เยอะลูก
อืม
เดี๋ยวก็เหลียวทั้งหวานมาแล้ว
อะไรอ่ะ อันนี้คือของที่จะดำหัวญาติผู้ใหญ่นะคะ ก็จะทำแบบนี้ทุกๆปีเลยนะคะ ก็ตามกำลังเลยค่ะว่าเรามีอะไรบ้าง อย่างเช่น บางบ้านก็จะมีแบบมาม่าพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าปีนี้เราจะมีแบบมาม่าโอวัลตินเอยแล้วก็พวกขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบดอกไม้ธูปเทียนดำหัวญาติผู้ใหญ่นะคะ อันนี้คือพี่สาวเราเป็นคนจัดเองนี่นี่ค่ะ
ลืมแพนมาทำไมคะเนี่ย
<laughs> ก็เป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบเป็นประเพณีนะคะของชาวไทยใหญ่แล้วก็ของน่าจะคนทุกพื้นที่เลยที่ทำกันนะแต่ว่าคนเมืองก็ทำใช่ไหมจริงๆแล้ว
อืม ฮะ
คนเมืองก็ทำใช่ไหม
ใช่
อ๋อคนเมืองคนไทยทำหมดเลยนะคะเป็นประเพณีอ้าวจะแกะทำไม
อันนี้ก็จะเป็นพวกไปดำหัวแบบอ่าผู้ใหญ่แบบพิเศษพิเศษหน่อย
พิเศษพิเศษก็จะเยอะหน่อย
พิเศษพิเศษหน่อย
พิเศษแล้วแตงโมนี่คือไข่ของใคร
อันนี้แตงโมนี่เอาไว้เอาไว้ใส่อ่าเรียกเรียกว่าเอาไว้ ใส่บาตร
อ๋อใส่บาตร
คือว่าเราต้องหั่นชิ้นแล้วก็ใส่ถ้วย เอาใส่เขาเรียกอะไรใส่ถ้วยถ้วยตวงใช่ปะ
อ๋อ อ๋อ
ไหว้พระอ่าใส่ถ้วยตวงไหว้พระ
ใส่ก๊อกส้มต่อ
เออก๊อกส้มต่อต่าง
กำไตเออกำไตเห็นว่า
ต่างก๊อกส้มต่อ
โอเคพรุ่งนี้เราจะไปที่วัดกันนะคะไปทำบุญให้คุณพ่อด้วยนะคะคุณพ่อของเราอ่ะ ก็ตามนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะไปเที่ยวเล่นน้ำแล้วก็เตรียมของทำบุญพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะทุกคนจะพากันมาที่วัดเพราะว่าพรุ่งนี้จะตรงกับวันพระแต่วันจริงๆแล้ววันนี้เขาจะเข้าวัดกันวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะก็จะมีการขนทรายเข้าวัดแล้วก็มีการปักตุงด้วยนะคะซึ่งวันนี้มายจะพาทุกคนไปทำบุญให้คุณพ่ออด้วยนะคะไปข้างในกันเลยค่ะค่ะและที่นี่ก็เป็นบรรยากาศสำหรับวัดของบ้านของมายเองธรรมดาธรรมดาเลยค่ะเพราะว่าอยู่บนไม่ใช่ว่าเชิงเขามากๆนะชื่อว่าวัดสวนชานะคะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะตอนนี้กำลังรอนะคะเหมือนกับว่ารอประมาณรอคิวแหละ <laughs> นะเพราะว่ารอให้ชาวบ้านท่านอื่นเขาทำบุญกันก่อนนะคะเดี๋ยวมายกำลังต่อแถวอยู่นะคะวันนี้จะทำบุญอุทิศไปให้คุณพ่อนะคะคุณพ่อของมาเองที่เสียไปแล้วนะคะก็ จะได้ทำการส่งบุญไปให้อะไรแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะทุกคนเออเป็นเป็นวิหารนะคะวิหารที่กำลังแบบสร้างขึ้นมาใหม่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะรอรองบ <laughs> รอศรัทธาแรงศรัทธารอรอเงินนั่นแหละอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีกฐินพระป่าอะไรเงี้ยนะเขาก็จะเอาเงินมาสร้างวิหารใหม่นะคะเดี๋ยว ทำบุญที่วัดเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ตู้เจ้าบอกว่า <laughs> ครอบครัวใหญ่มาก <laughs> ทุกปีเลยค่ะ เพราะว่าเรากลับมาทุกปีเลยช่วงสงกรานต์นะ เป็นครอบครัวใหญ่พี่น้อง มาหมดเลยนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นกันบ้างแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันเสร็จแล้วก็จะไปดำหัวญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะคะ ก็คือภาษาไทยก็เรียกว่า กากันต้อนะคะเนาะกันต้อเอ่ อย่างก็ก้นเท้าก้นแก่ในการที่เฮาแบบว่านับนับนับถือเนี่ยเนาะเพราะว่าตั้งแต่ปอเฮาอยู่เฮาก็เฮ็ดมาให้ตลอดทุกปีเลยแล้วก็เมื่อปอมอยู่เฮาก็ต้องเฮ็ดในค่ะเนาะ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปกลับบ้านช่วงสงกรานต์ของไม้นะคะเรียกได้ว่าสนุกแล้วก็แบบอ๋อมีความสุขที่สุดเลยนะคะกับสามวันสองคืนนะคะนอนที่บ้านน้องสาวคืนนึงแล้วก็นอนที่บ้านแม่คืนนึงนะคะแล้วก็ไปเล่นน้ำดำหัวไปวัด ก็คือแบบอยู่กับครอบครัวนะคะสนุกสนานกันไปนะคะก็หวังว่าปีหน้าไมค์ก็จะกลับมาทุกปีแหละนะคะปีหน้าก็จะกลับมาแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรดีๆให้ครอบครัวทำนะคะก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อไหร่ก็เต็มเมื่อเฮิรนเจียงใหม่อะค่ะสามวันสองคืนเนาะติมาอยู่กับครอบครัวเนี่ยค่ะเนาะก็มีกาวัดกะดำหัวก้นใหญ่ก้นเท้าก้นแก่นะคะแล้วก็กินข้าวกับตีเฮิรนเนี่ยเนาะกะเล่นนำกันกะเลเอาป้าครอบครัวกะเลกันนะคะดีจอแล้วค่ะนะ ปีหน้าน้องไม้ก็เตมาเหล่แทงไหนค่ะเนาะปีหน้าติดตามกันไว้นะว่าน้องไม้เตมาแห่งพองเตมาเอ่อแจกเองละอ่อนพองเนี่ยเนาะติดตามกันไว้ค่ะเมื่อในกองใหม่ซุงค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เหมือนกันเนี่ยพี่กันเนี่ยนะ
อร่อยไหมคะพูดกับน้าแจ๊คก่อนอร่อยไหม
อะไรมากินของหวานก็หวานกิน
อร่อยครับ
เยอะมากนะ หวานเยอะนะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วอ่ะกูบอกแล้วอ่ะกูบอกแล้ว วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันแรกนะคะแต่ว่าคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ